บนมอเตอร์เวย์จะมีป้ายเตือนต่างๆ เพื่อให้ระมัดระวังและปฏิบัติ จะมีหลายรูปแบบหลายหน้าที่ ป้ายห้ามจะเป็นการห้ามปฏิบัติ เช่น ป้ายห้ามจอด ป้ายจำกัดความเร็ว ป้ายประเภทนี้จะมีผลบังคับในทางกฎหมาย อย่าฝ่าฝืนกันนะครับ ป้ายแจ้งเตือนจะเป็นป้ายเตือนล่วงหน้า เช่น มีการก่อสร้างหรือซ่อมผิวถนน ป้ายแนะนำจะเป็นรูปแบบป้ายอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ป้ายข่าวสารที่ปรับเปลี่ยนข้อความได้ ป้ายคำนวณระยะเวลาการเดินทาง ป้ายแนะนำการใช้ความเร็วที่เหมาะสม ยังมีป้ายอีกหลายประเภทที่มีประโยชน์ต่อการเดินทาง ยังไงคอยสังเกตและปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยกันนะครับ